ไม่จำกัด ไม่จำกัดเรื่องอะไรก็รับหมด สากกะเบือไปจนถึงเรือรบ
เอาล่ะทุกคนคิดว่ามากันพร้อมแล้วเนาะ วันนี้จะมาแจกแจงงานกันนะว่าใครจะทำอะไรบ้าง
ตอนนี้เรามีคนตั้งเยอะเนาะพี่มองว่าถ้าเราเฮโลคนทั้งหมดไปทำแค่เคสนี้เคสเดียว ในระยะยาวเนี่ยบริษัทเราอาจจะไม่ flow ได้
อืม จริงของมึงอีพุ
งั้นเอางี้ เดี๋ยวพี่พรุกับพี่เรเนี่ยจะเป็นคนดูภาพรวมทั้งหมด ส่วนกรีกกับมะไฟ พี่จะให้อยู่เป็น center ที่ออฟฟิศแล้วกัน เนาะส่วนจินไทดี้แล้วก็วูฟออกภาคสนามไปตามสืบแล้วก็รายงานหลายๆกลุ่มให้พี่ด้วย
อ่าแล้วก็ถ้าใครที่แบบติดขัดอะไรเนี่ยก็สามารถถามจอยซ์ได้เลยนะ เพราะว่าพี่จอยซ์เนี่ยสนิทกับคุณพายน่าจะให้ข้อมูลได้
อืม
ก็เพราะว่าเดี๋ยวพี่สองคนเนี่ยจะคอยรับข้อมูลจากทุกฝ่ายเลย แล้วก็คอยตัดสินใจแล้วก็ฟันธงว่าจะยังไงต่อไปดี โอเค
อ่าขอโทษนะคะพี่พุ
คะ
แล้ววาวล่ะคะ
น้องวาวเหรอจ๊ะ ก็เดี๋ยวทำงานกับจอยเป็นหลักแล้วกันจ้ะ แล้วก็คอยดูแลลูกค้าเนาะ รวมถึงคอยวางแผนงานต่อไปในข้างหน้าด้วยอะจ้ะ
โอเคค่ะ ยินดีเลย
มึงแม่งโคตรเลยว่ะ
อืม มาไฟ เดี๋ยวเรามาช่วยกันสืบจาก digital footprint ของทิก้ากัน
ฮะ จิกกระโดปุนปินอะไรวะ
Gosh, how do I explain? It's like อะไรก็ตามที่ทิก้าเคยโพสต์ไว้บนโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไม่ว่าจะเป็น Instagram Line หรือ TikTok หรืออะไรก็ตาม any of them อะ
อืม เรายิ่ง low tech อยู่ด้วยอะดิ
ไม่เป็นไรเลย เรื่องเนี้ยเราถนัด เดี๋ยวเราจะเป็นคนหาเอง ส่วนมาไฟอะแค่ใช้ instinct สัญชาตญาณไง แค่ใช้สัญชาตญาณช่วยเราดูก็แค่นั้นแหละ
อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราใช้ความเป็นชาวบ้านแปดที่ชอบเสพดราม่าอักษรย่อดาราช่วยกิจสืบแล้วกัน
ดิว
เด็กอินเตอร์กับชาวบ้านอย่างกู โอ้ยจะคุยกันรู้เรื่องไหมวะเนี่ย เกี๊ยวหมู เอาไปนะกินข้าวกัน
พี่ส่งข้อมูลของทิก้าที่ได้จากคุณพายให้กับกรีซแล้วก็มาไฟแล้วนะ
Of course ละเอียดมากเลยค่ะ
อย่างเช่น
โค้ชทิก้าทิชากรล่ำเปิงเลือดกรุ๊ป บี เกิดสกลนครแต่ว่าไปโตแม่ฮ่องสอน เพิ่งจบโทจาก Food Science and Nutrition จากมหิดล ของสะสมเป็นพวก sneaker แล้วก็อาหารจานโปรดที่โค้ชชอบก็จะเป็นพวกอาหารอีสาน clean ๆตามสไตล์โค้ชอะ
ละเอียดจริงว่ะ
โอ้โห พี่เร เอ็ม บี ที ไอ ค่าหัวใจ blood pressure body fat percentage อีกอะ มีครบเลยอะมาไฟ
นี่ แปลว่าอะไรมาไฟ
ภาพรวมตรงนี้
แซวเล่น
แต่เพิ่งรู้นะคะว่าทิก้าอะไรนี้ดังอยู่นะพี่เร follow แบบเพียบเลยอะแถมสื่อยังสัมภาษณ์ลงคอนเทนต์ตลอดด้วยอะ
ก็ ดังพอสมควรอะ ข้อมูลละเอียดเยอะขนาดนี้ส่งให้ทีมขยายน่าจะไม่ยาก
อืม
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝากกรีกับมาไฟดูด้วยนะกันเนาะ เฮ้พี่ไปละ
โอ้โหประทับใจ อืม แต่โทษนะ อันนี้มันจะใช้จับชูได้จริงป่ะเนี่ย
เนาะ Anyway นะ จะว่าไป ทิกก้าเขาก็ kinda cute เหมือนกันนะแก I think I starting to crush on ทิก้าแล้วอะ
เฮ้ย เบาๆกีส แฟนลูกค้านะเว้ย โอ้โห อย่าหาว่าป้าเผือกเลยนะหนู แต่รูปที่ลงไอจีอะดูดิ หน้าแต่ละรูปคือฉ่ำวาวเหมือนกินน้ำวันละสิบลิตรอะ แต่พอหารูปคู่กับพายคือ ฮะ เงียบกริบไม่มีสักแอะ
Really? That's so sad อ่ะ น่าน้อยใจว่ะ
เอาจริงยังมีอีกหลายอย่างนะที่ประธานบริษัทต้องทำ
ได้แก่
ไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนธุรกรรมบริษัท หรือแม้กระทั่งการวางแผนรายรับรายจ่ายของบริษัทแต่ละเดือน เพื่อจะได้รองรับค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าเงินเดือนพนักงาน หรือว่าค่าจิปาถะในบริษัทอะไรเงี้ย
แค่ฟังก็เวียนหัวแล้วอะ
เจอตัวทิก้าแล้วที่ร้านกาแฟโปรด เข้าแผนแรก หมาป่าล่าเสือ มีอะไรคืบหน้าจะรีบรายงาน
หมาป่าล่าเสือ คืออะไรวะ ตื่นเต้นอะ
คืออะไรอะ
สวัสดีค่ะ เอาอเมริกาโน่ไม่หวานเหมือนเดิมค่ะ ร้อนนะคะพี่
เฮ้ย ใช่ดิ ใช่เราใส่ชุดนี้จริงเหรอ อายวะ
เสือคือทิก้า วูฟคือหมาป่า ไป ไปโชว์ความสวยให้เขาดูเดี๋ยวนี้ ปฏิบัติ
อุ้ยคุณอุ้ย
จินเวอร์
มีอะไรให้พวกพี่ช่วยจ้ะสาว
พวกเราขอฝึกงานได้ปะคะ
นี่คุณจีบฉันเหรอ
กอดเลยว่ะ
พี่ก้าชอบแนวนี้เหรอ
ถึงตัวขนาดเนี้ยไม่น่าลูกเทนถึงได้ติดใจกันนักหนา
ไม่ใช่แฟนเรา
แต่เราอยากเป็นแฟนนะ
เวลาดี้เมาดี้เป็นไง
อยากรู้ก็ต้องลองเองดิ
ตอนนี้นะคะเสื้อ UnlimitedLoveTheSeries เปิด pre-order แล้วค่ะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมเป็น pre-order นะคะ
เริ่มจัดส่งวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วก็สั่งได้ทางเว็บแอป onegrand.vip ค่ะ
มาซื้อกันเยอะๆนะคะ
twenty-four seven ก็น้องก็โสดอยู่เด้เด้บ่ได้คิดตัวนะ baby ก็ลองมาหักดูแซลองเอาหัวใจมาเป กัน บ่เคยลงมักไผง่ายแต่เห็นอายแล้วถึกใจหักห้ามใจบ่หักบ่ได้เลยเลยเลยเด้เด้จังว่าถึกใจน้องหลายก็เลยอ้อยอายไปอายยังบ่ฮู้โตอีกดี ลงลงมากเลยแอบชอบเธออยู่เธอน่ะรู้ปะมารักกันเปล่าเธอเธอไม่มีใครเพราะทั้งหัวใจยกให้เธอแล้ว baby ไม่ได้เจอหน้ามันก็คิดถึงหยุดรักไม่ได้แล้วละตอนนี้ทุกนาทีอยากเป็นไม่ดีกันน้องก็โสดอยู่เด้เด้บ่ได้คิดตัวนะ baby ก็ลองมาหักดูแซลองเอาหัวใจมาเปกันก็ช่วยเอ็นดูหนูหน่อยหน่อยรับรองว่าหากอายบ่คอยรับรองว่า enjoy บ่อยบ่อยแน่นอนน้องก็โสดอยู่เด้เด้รับรองบ่ตัวและโอเคมักแล้วมักเลยเด้ลองหลงหักอายทั้งหัวใจตกหลุมหักอายอีหลีหักนี้บ่ยกให้ไผให้อายจำไว้น้องหลงหักอายแล้วเด้ ให้อายจำไว้ น้องหลงหักอาย แล้วเด้